เรามักจะถูกสอนมาว่าคนมีเสน่ห์ต้องเป็นคนพูดเก่ง ต้องตลก ต้องเข้าสังคมอยู่เสมอ แต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือ เสน่ห์ที่ทรงพลังและน่าเข้าหาที่สุดในโลก ไม่ได้เกิดจากการพูดเลยแม้แต่น้อย แต่มันเกิดจากสิ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงต่างหาก วันนี้เราจะมาถอดรหัสศาสตร์แห่งเสน่ห์ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้กัน อืม หลายคนอาจจะเคยเจอความรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกที่ว่าทำไมเราพยายามแทบตาย พยายามเป็นคนตลก พยายามชวนคุย พยายามทำตัวให้มีประโยชน์ แต่สุดท้ายก็ยังรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกสายตาอยู่ดี ในขณะที่เพื่อนบางคน เขาแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เขาแค่นั่งอยู่เฉยๆ เป็นตัวของเขาเอง แต่กลับมีคนอยากเข้าไปทำความรู้จัก อยากเข้าไปพูดคุยด้วย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จักรวาลนี้มันช่างไม่ยุติธรรมเลยหรือเปล่า ความจริงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับความพยายามเลย ยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ เสน่ห์ของเราอาจจะยิ่งลดลงด้วยซ้ำ เพราะลึกๆแล้วคนเราสัมผัสได้ถึงความพยายามนั้น มันเหมือนมีอะไรบางอย่างมาเคลือบไว้ มันไม่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่เราพยายามทำมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการพูดเก่ง การทำตัวให้โดดเด่น พูดให้เข้าใจง่ายๆนะ มันคือหน้ากากที่เราสวมไว้ เพื่อหวังให้คนอื่นมายอมรับ และการสวมหน้ากากตลอดเวลานั้น โอ้ย มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากจริงๆ วันนี้อยากให้ลองวางหน้ากากที่หนักอึ้งอันนั้นลงก่อน แล้วมาค้นพบความจริงที่ว่า เสน่ห์ที่แท้จริง เสน่ห์ชั้นสูงที่เปล่งประกายออกมาจากข้างใน มันไม่ได้เริ่มต้นจากการพยายามทำอะไรเพื่อคนอื่นเลยแม้แต่น้อย แต่มันเกิดจากความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเองต่างหาก และรหัสความลับข้อแรกที่สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนออร่ารอบตัวคุณไปตลอดกาลก็คือ ศาสตร์แห่งการอยู่ตรงนั้นอย่างแท้จริง ลองนึกภาพตามช้าๆนะ ครั้งสุดท้ายที่คุณคุยกับใครสักคน โดยที่ไม่ได้แอบหยิบมือถือขึ้นมาเลื่อนดูเลยคือเมื่อไหร่ หรือครั้งสุดท้ายที่มีใครสักคนมองตาคุณ แล้วฟัง ฟังจริงๆ โดยไม่ขัดไม่ตัดสิน แค่รับฟังเรื่องราวของคุณอย่างตั้งใจ ตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง รู้สึกดีใช่ไหม รู้สึกว่าตัวเองมีค่า รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ ความรู้สึกนั้นแหละ คือออร่าที่ทรงพลังที่สุดที่เราทุกคนสามารถมอบให้คนอื่นได้ และมันคือเสน่ห์ที่แท้จริง พูดให้เข้าใจง่ายๆนะ เสน่ห์ที่น่าเข้าหา มันไม่ใช่การฉายสปอตไลท์มาที่ตัวเอง แต่มันคือการมอบสปอตไลท์ดวงนั้นให้กับคนที่อยู่ตรงหน้าเราต่างหาก มันคือการมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือความใส่ใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองทำดูได้เลย ครั้งต่อไปที่ได้คุยกับใคร แค่วางมือถือลง หันหน้าไปหาเขา มองตาเขา แล้วฟัง ฟังเพื่อที่จะเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อที่จะตอบกลับ แค่พยักหน้ารับรู้ แล้วถามคำถามที่ออกมาจากความสงสัยใคร่รู้จริงๆ ไม่ใช่ถามตามมารยาท คุณจะประหลาดใจมากที่จู่ๆบทสนทนานั้นมันลึกซึ้งขึ้น และคนตรงหน้าจะรู้สึกดีกับคุณอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพียงเท่านี้เอง คุณก็จะกลายเป็นโอเอซิสที่ใครๆก็อยากเข้ามาพักพิงหัวใจด้วยแล้ว อืม แล้วรหัสความลับข้อที่สองล่ะ คืออะไร หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วถ้าเราเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองล่ะ เป็นคนขี้อาย เป็นคนมีปมด้อย เราจะสร้างเสน่ห์แบบนั้นได้ยังไง ฮะ นี่คือความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดอีกเรื่องหนึ่งเลย เรามักจะคิดว่าคนมีเสน่ห์คือคนที่สมบูรณ์แบบ คือคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาด แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม พลังที่น่าดึงดูดใจที่สุด คือพลังที่มาจากความไม่สมบูรณ์แบบของเรานั่นเอง หนังสือเกี่ยวกับเสน่ห์หลายเล่ม โดยเฉพาะงานวิจัยของเบรเน่ บราวน์ได้ค้นพบความจริงที่น่าทึ่งว่า การกล้าที่จะเปิดเผยความเปราะบางของตัวเองอย่างพอดี มันคือสิ่งที่สร้างความเชื่อมโยงกับคนอื่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อ การกล้าพูดว่า เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ หรือการยอมรับว่า เออ จริงด้วย ฉันเคยทำพลาดเรื่องนี้มาก่อน สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้เราดูแย่ลงเลยนะ แต่มันทำให้เราดูเป็นมนุษย์ที่จับต้องได้ ที่น่าเข้าถึง และน่าไว้วางใจต่างหาก คนที่พยายามจะสมบูรณ์แบบตลอดเวลา มักจะสร้างกำแพงบางอย่างขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว กำแพงที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเข้าไม่ถึง แต่คนที่กล้ายอมรับในความผิดพลาดของตัวเอง คือคนที่กำลังบอกคนอื่นว่า ฉันก็เหมือนกับเธอนั่นแหละ ฉันไม่ได้ดีเลิศไปกว่าเธอเลย และมันทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่กับเรา ดังนั้นเลิกแบกความคาดหวังว่าต้อง perfect ได้แล้ว ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าที่สวยงามในชีวิตของเรา การยอมรับตัวเองในทุกมิติ ทั้งด้านที่สว่างและด้านที่มืดมน คือการสร้างพลังจากภายในที่มั่นคงและจริงแท้ที่สุด และพลังนี้เองที่จะเปล่งประกายเป็นออร่าให้คนอื่นสัมผัสได้ เห็นไหม รหัสความลับของเสน่ห์ชั้นสูงมันเรียบง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย มันไม่ใช่เรื่องของการต้องไปเรียนการแสดง หรือฝึกพูดต่อหน้าคนเยอะๆเลย แต่แก่นแท้ของมันมีแค่สองอย่างเท่านั้นเอง หนึ่ง คือการอยู่ตรงหน้า มอบการรับฟังที่จริงใจ และมอบความใส่ใจทั้งหมดให้กับคนที่อยู่กับเราในปัจจุบันขณะ และสอง คือการยืนหยัดในคุณค่าของตัวเองอย่างที่เป็น โอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองด้วยความรัก และกล้าที่จะเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ออร่าที่คุณตามหามาตลอด จริงๆ แล้วมันอยู่ในตัวคุณเสมอมาเลย มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันแค่อาจจะถูกบดบังด้วยความพยายามที่จะเป็นคนอื่น หรือถูกกดทับด้วยความเชื่อว่าเรายังดีไม่พอ วันนี้ลองเริ่มต้นมอบการอยู่ตรงนั้นอย่างแท้จริงให้กับใครสักคนดู อาจจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่คนในกระจกเงา ตัวเราเองคนนั้น ที่อาจจะต้องการคนรับฟังมากที่สุดก็ได้ ขอบคุณที่ใช้เวลาฮีลใจไปด้วยกันในวันนี้นะจำไว้นะ คุณมีเสน่ห์และน่ารักที่สุดในแบบของคุณเสมอ ถ้าหากเรื่องราวในวันนี้ช่วยฮีลใจคุณได้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กดแชร์เพื่อส่งต่อพลังงานดีๆ และที่สำคัญ กดติดตามช่อง podcast ฮีลใจฉบับแมวเหมียวของเราเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ